ครับพี่น้อง งามอยู่ครับห้างใหญ่อยู่ ตอนกะทินั่นเองครับผมเครือคุ้ม โอ้หัวหน้าโมงเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง อ๋อ เที่ยงหนักครับพี่น้อง แต่น้ำพอได้อยู่ โอ้ย โอ้ย มีอหย่างบ่ น้ำเรือประมาณขวดหนึ่งนะครับ โอ้ ข้อน้อยๆหนึ่ง ไปครับมาเอาครับ ตัวอ่อนปล่อยไว้ โอ้ แก่ไปแล้วครับ ครับผมพี่น้อง นี่ครับสุ่มอยู่ต่ำๆเลยครับนี่ ห้างงามเลยครับ อาจจะเป็นผึ้งแก่ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวซูมให้เบิ้งครับผม นู่นครับผมครูผมแล้วครับ ผมครับ หน่อยแล้วครับเดี๋ยวไปเห็ดครบกันนะพี่น้อง ไปพี่น้องครบเสร็จแล้ว ส่งหายครับผมผึ้งห้างนี่ คูวูวูเลยครับ ดูนะหน่อยจ้าสะเลย เก็บครบเขาเลยครับผม ครบเขาเลย ส่งหายแท้ โอ้ถึงก็มาสุ่มยุงสิครับ โอ้น้ำงามอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ อยู่เรื่องรอบสองรอบสามแล้ว อ่า เดี๋ยว วางครบก่อนครับ หาหมองแขวนครบก่อน มาพี่น้องน้ำขึ้นต่างน้ำอยู่ครับ ทั้งบักใหญ่เลย ถูกแล้วครับผม ไปครับผม ก็ได้ฝาก็ได้ฝาพี่น้อง อืมไม่กินกัน ว่าน้ำงามเลยครับ มาแต่งห้างไว้เขาครับผม เขาอยู่ก็ แต่งรังแต่งรัง ห้างครับผม พอส่วนท้าย ปล่อยครับผมทำนี่ ปล่อยพี่น้องออก ครับปล่อยไว้ให้เขาเสริมอยู่แน่นอนครับผมอย่างนี้ เพราะว่าเขาหยอดลูกตรงกลางแล้วครับนี่ เรียบร้อยครับผมดับครบดับไฟเรียบร้อยแล้ว ดินทรายกบเลยครับดับสนิท ใต้ต้นมันไม่ยังหรอกครับ เป็นดินอย่างนี้ครับ โอ้ แล้วผมนั่งเบิ้งแล้วครับแป๊บหนึ่ง แสดงว่า ช่วงเขามาฉีดยาครับผมฉีดยาหญ้าให้เนาะแห้งๆน่าจะได้กินครับเพราะว่าตรงนั้นเขาเว้นไว้ พอเขาเห็นผึ่งเขาเว้นไว้บักหลายเลยครับ ผึ่งก็เลยดุ ครับน้ำผมอยู่นี่ ไปครับผม นี่หัวน้ำ หัวน้ำงามๆเลยครับ เกือบขวดพุ่นแล้วครับนี่ เต็มดีอยู่ ปิดตาโบ๊ะเลยครับ ห้างแรกแล้วค่อยสรุปครับผม นั่งพักโฮมก่อนครับพี่น้อง เมื่อยแห้ง นี่ครับห้างแรก ห้างแรกพ่อน่ะว่าเกือบขวดอยู่แล้วครับ ห้างแรก น้ำเหลืองครับผม ฟอไปหลายครับ ดูดฟอครับผม ดูดฟอก็เลยแหล่บ่ไหล เอาตัวอ่อนมาตรงที่ว่าละตัดเอาล่ามก้อนแล้วครับ อันนี้ห้างที่สอง ห้างที่สองแบนก็กลัวพุ่นแล้วครับนี่ ห้างที่สอง พอได้อยู่แล้วครับสองห้าง สองห้างมือนี่ ห้างแรกพันนายแกมีคนบอกแกชี้เป่าไปครับห้างแรก ผมก็ไปนั่หาตะบักโดน เสียวความก็ผมลงไปตรงนั้นมันเป็นหุบครับ พันนายเพิ่นมาวางเพิ่นเมื่อยกรีดยางเพิ่น บอกเขาบอกพันนายพันนายก็เลยบอกผมอีกที่หนึ่งครับห้างแรกนี่ ห้างบักใหญ่ครับแต่ว่ายังว่าแหละครับมันแก่ลูกลูกกินน้ำเบิด ดีห้างนี้ยังพอได้อยู่ครับคนละโซนครับผม นี่ขากลับมาหาอีกโซนหนึ่ง ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผม